สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มีโอกาสมา พบกับท่านทั้งหลายทั้งที่ในพื้นที่ออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ในหลายๆท้องถิ่นในขณะนี้ ผมชื่อเปรมนะครับนามสกุลณสงขลา อดีตก็เคยทำวารสารเคหะการเกษตรมาเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี ตอนนี้ได้ยุติลงในการจัดทำวารสารเคหะการเกษตรนะครับเมื่อ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็ได้ผันตัว มาเป็นชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ก็นำประสบการณ์ความรู้ข้อมูลทั้งหลาย ที่ได้เห็นได้พบมาแล้วก็ข้อมูลทางด้านวิชาการความรู้จากงานวิจัยทั้งหลายเนี่ย เอามาลงในพื้นที่สวนมะพร้าวน้ำหอม เพื่อที่จะทดสอบวิทยายุทธทั้งหลายว่าการเกษตรที่แท้จริงนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับวันนี้ก็นำประสบการณ์มาถ่ายทอด ในหัวข้อ เรื่องของทางด้านเกษตรกร ยุค New Normal ควรที่จะต้องเป็นอย่างไรตามเวลาอันจำกัดที่มีอยู่นะครับ เรื่องแรกที่อยากจะ นำเสนอ ก็คือ เรื่องของเอ่อข้อมูล ในภาพรวมนะครับข้อมูลในภาพรวม ของภาคการเกษตรหัวข้อที่จะมาคุยวันนี้นะครับตามที่ได้รับการกำหนดก็คือ เกษตรกรยุค New Normal ควรที่จะต้องเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูล ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนที่ทางผมเองได้ประสบมาแล้วก็เห็นว่าควรที่จะต้องประมวลตัวเองนะครับว่าควรที่ต้องเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นอยากที่จะเสนอว่าภาพรวมของภาคการเกษตรก่อนที่จะไปสู่หัวข้อ ที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับอยากที่จะนำเรื่องของภาพรวมภาคการเกษตรสั้นๆมาให้เห็นนะครับว่า เกษตรกรรมนั้นเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานนะครับ ที่เราเรียกว่าเกษตรกรรมเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานที่จะต้องใช้สหวิทยาการ นับตั้งแต่ศาสตร์พื้นฐานที่เรียกว่าศาสตร์เกษตรแผ่นดิน จิตวิญญาณของการประกอบการไปจนถึงเศรษฐศาสตร์มาตรฐานสินค้ายุคใหม่ที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ภาคเกษตรนี่นะครับนับวันต้องผจญกับภัยผันผวนที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะวิกฤตเรื่องสิ่งแวดล้อมแรงงานต้นทุน ข้อกำหนดมาตรฐานสินค้าทั้งหลายที่มีมาใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเกษตรกรรมและเกษตรกรของไทยเราเนี่ยนะครับ เคยเข้มแข็งส่งออกได้เยอะส่งออกได้หลากหลายชนิดปัจจุบันนี้ถดถอยแล้วก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของข้าวอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนมาก นโยบายของรัฐในยุคปัจจุบันแล้วก็ที่ผ่านมานั้น เน้นเรื่องของประชานิยม แต่ขาดการสร้างระบบความเข้มแข็งที่จะให้ทันโลกอันนี้คือจากการที่ผมประมวลมานะครับไม่ได้เอาข้อมูล ส่วนตัวมาใช้อย่างเดียวนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสามนี่นะครับ บอกว่าจะเพิ่มรายได้เกษตรกรเป็นฟังให้ดีนะครับจะเพิ่มรายได้เกษตรกรเป็น ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อปี ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีนะครับ เมื่อสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะทำให้ได้ขณะนี้นะครับนี่คือแผนพัฒนาฉบับที่สิบสาม จะเพิ่มตลาดกลาง สิบสอง แห่ง เพิ่มสหกรณ์ชั้นหนึ่ง วิสาหกิจชุมชนชั้นดี ผู้ประกอบการการเกษตร สี่พัน ราย เพื่อที่จะให้หลุดพ้นรายได้ กับดักรายได้ปานกลางนะครับ ประเด็นก็คือ นโยบายอุดหนุนเกษตรกรปีละมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทโดยเฉพาะภาคชาวนาอันนี้จะทำให้เป้าหมายที่จะตั้งเอาไว้ว่า ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ต่อปีนั้นจะทำได้อย่างไร นี่โอเคมาถึงหัวข้อนะครับว่า เกษตรกรยุค NEXT NORMAL นั้นควรที่จะเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่ง step ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เกษตรกรยุค New Normal ควรที่จะเป็นอย่างไรนั้นอันที่หนึ่งก็คือต้องเข้าใจภาพรวมปัจจัยทั้งภายใน และต่างประเทศระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจภาพรวมของ ยุคปัจจุบันในและต่างประเทศระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนั้น จะทำให้สามารถจะทำให้ไม่สามารถที่จะเดินได้ถูกต้องนะครับ step ที่สอง ก็คือการที่จะต้องเข้าใจตัวเองคือรู้จักตัวเอง พัฒนาความพร้อมตัวเองตลอดเวลา มีทัศนะที่ดีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ หาจุดตัวเองว่าจะอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่ ธุรกิจ โดยที่จะต้องมีการพลวัตหรือที่เรียกว่าไดนามิก ให้เหมาะสมคิดก้าวหน้าและทันเหตุการณ์ตลอดเวลานะครับ เกษตรยุค NEXT NORMAL นั้น การเกษตรเป็นวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี พื้นฐาน ยังมีความสำคัญยังมีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบัน ดิจิทัลเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือช่วยในการจัดการ โดยยังต้องมีพื้นฐานของ crop requirement คือหมายความว่า ไอ้ที่เราจะปลูกเราจะเลี้ยงเราจะทำนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรอย่างไรเขาเรียก crop requirement พื้นฐานตรงนี้เป็นงานวิจัยที่จะต้องครบถ้วนแต่ปัจจุบันนี้เรายังไม่ครบถ้วนนะครับเพราะงั้นก็จะทำให้ไปสู่เรื่องของความแม่นยำเนี่ย ไม่ได้ เหล่านี้ต้องเป็นความพร้อมในทุกๆด้านอย่างมาก นอกจากนั้นจะต้องมีสมดุลตัวเอง ไดนามิกตนเอง ทั้งครอบครัว ยึดหลักคุณธรรมและความพอเพียง หมายเหตุนะครับว่า เกษตรกรรมนั้นเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรที่ดิน สิ่งแวดล้อม การจัดการ สามประเด็นนี้เป็นเกษตรกรยุค Next Normal จะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากจากหัวข้อเกษตรกรยุค Next Normal ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ